มานำเสนอเมนูกับแกล้มเย็นนี้ของเชฟนะครับ ซุปไปตีนเกอร์ เอ้ย ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ เป็นเมนูที่ดูดลุดปื๊ดลุดปื๊ด หลุดไปเปื่อยมาเลยครับ เริ่มด้วยใส่พริกขี้หนูสวนลงไปเผ็ดตามความต้องการเลยนะครับ ตามดีกรีความเผ็ด แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปครับ จะทำให้โขลกง่ายขึ้น แล้วก็พริกจะไม่ดำด้วยนะครับ สีสวยครับ โขลกไม่ต้องแหลกมากนะครับ เอาพอบุบบุบนี่แหละครับ ให้ความเผ็ดมันออกอย่างนี้แหละ สะใจดีครับ พักไว้ก่อนเลย แล้วเราก็มาเริ่มต้มน้ำกันก่อนเลยครับ แล้วก็น้ำเดือดแล้วใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับ ตีนไก่เนี่ยผมตัดเล็บแต่งเล็บเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมีหลุดบ้างไม่แต่ง แล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมหอมใหญ่ลงไปครับ ส่วนผสมเนี่ยไปดูที่ท้ายคลิปนะครับ เชฟพิมพ์ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ต้องไปจดอยู่นะครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปครับ น้ำไม่ต้องเดือดนะ ใส่ไปก่อนเลยครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ให้สีสันสวยงามหน่อยครับวันนี้ โคเลโคเลให้มันเข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จุดไฟได้เลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาดีนะครับ ก็คือน้ำปลาที่แพงๆหน่อย แล้วก็เกลือลงไปอีกเล็กน้อยครับ น้ำมะขามเปียกตามไปด้วยครับ ใช้ความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกมาช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วยน้ำมะนาวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่มันจะได้เปรี้ยวแบบสองแบบเลยครับ มีเปรี้ยวหนึบกับเปรี้ยวสว่างไง เคี่ยวด้วยไฟเบานะครับ ไปเรื่อยๆประมาณ 45 นาทีเลยนะครับ หรือรอจนเปื่อย เปื่อยได้ที่แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวนที่เราโขลกไว้ตอนแรกลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมด้วยผักชีฝรั่งนะครับ ผักชีฝรั่งซอย เวลาเคี้ยวไปเราก็ไม่รู้ว่านี่ผักชีฝรั่งหรือเป็นพริกนะครับ เขาเรียกลูกโดด โดนตามไปด้วยเลย <laughs> เผ็ดสะใจดีอย่างนี้ ใส่อะไรทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันนะครับ ดับแก๊สได้เลยครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาใส่น้ำมะนาว ค่อยๆใส่ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆนะครับ มันมีความเปรี้ยวมีความเค็มอยู่แล้ว ตัดมะนาวลงไปอีกสักเล็กน้อย เอาให้รสชาติพอเหมาะ กับแกล้มมันก็ต้องเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานครบรสอย่างนี้แหละครับ ลองทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูกับแกล้มไม่ยากเลย เบียร์สัก2 ขวดนะวันนี้นะ โอ้โห เด็ดดวงครับ